รอบเที่ยงนี้นะครับโคบาลจะพามาชมนะครับ วัวแม่พันธุ์ของโคบาลที่โคบาลภูมิใจครับคือนาซีนะครับ ชื่อเหมือนนาซี นาซีนี่คือแสบนะครับ ก็ดื้อนะครับค่อนข้างที่จะดื้อหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ทำร้ายคนนะครับ จะพามาชมว่าโครงสร้างเขาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับวัวแม่พันธุ์ของโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับวัวนาซีนะครับ เป็นวัวลูกผสมบรามันนะครับ โดยที่แม่ก็จะมีเลือดบรามันนะครับ แม่เป็นลูกกระทบนะครับ มีเลือดบรามันอยู่บ้างนะครับ ซึ่งนาซีนี้นะครับก็ เป็นความภูมิใจของโคบาลนะครับ แต่ว่ายังไม่อ้วนมากนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็คือการเลี้ยงนะครับ ยังไม่ค่อยดีนะครับ อาหารยังไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้โคบาลก็เริ่มจะอัดหญ้านะครับ แต่ให้ทุกๆท่านมาชมวัวนาซีใกล้ๆนะครับ ว่าโครงสร้างเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ หนังดีนะครับ ผิวดีทุกอย่างนะครับ เนื้อดีนะครับ โครงสร้างดีนะครับ เล็บเท้าดีทั้งหมดนะครับ แล้วก็กระดูกอุ้งเชิงกรานก็ดีนะครับ คิดว่าน่าจะให้ลูกดีนะครับ ตัวนี้โคบานก็รอให้แม่วัวนะครับ ติดสัดนะครับ แล้วก็ให้เขามีอายุ สักหน่อยนะครับ ถึงจะผสมพันธุ์เขานะครับ เป็นความภูมิใจในคอกนะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะครับ เขาเรียกว่าวัวเอฟนะครับ หรือวัวบรามันนะครับ เลือด 50 นะครับ โดยที่จะทับกับพ่อนะครับ ซึ่งเป็นบรามันเลือดร้อยนะครับ ผสมหลอดนะครับ อันนี้ มาดูใกล้นะครับวัวนาซี เลี้ยงแล้วเพลินครับ กินหญ้าดีนะครับ ในช่วงรอบเที่ยงโคบานก็จะแวะมาให้อาหารเขาแล้วก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ บางทีความสุขของคนเลี้ยงวัวนะครับ ก็คือการได้ดูหุ่นเขานะครับ หุ่นที่เราต้องการนะครับว่าเราจะเลี้ยงวัวนะ มีหุ่นที่ สมบูรณ์แบบตามฉบับของวัวนะครับ ที่มี พันธุกรรมที่ดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นวัวนาซีให้ดูชัดๆนะครับ โครงสร้างสวยนะครับนาซี อันนี้ก็จะเป็นความภูมิใจในคอกอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้โคบางก็พามาชมนะครับ หลังยาวดีนะครับ หลังยาวดีนะครับ แต่ว่ายังขาดอาหารนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้กำลังเพิ่มหญ้าปริมาณหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้า มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดูชัดนะครับ ดูหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ สวยนะครับ สวย เห็นไหมครับ ในข้อของโคบานนั้นก็คือชอบบัวงามนะครับ โดยเฉพาะบัวเลือดบรามันในโคบานก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ พยายามที่จะดูแลเขานะครับ ใส่ใจในเรื่องอาหารหญ้าอะไรต่างๆนะครับ วันนี้โคบานก็ได้มีเวลามาลงมือเองแล้วนะครับ ก็คือต้อง พักเรื่องม้าไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่าอาจจะมาเน้นเรื่องของวัวให้วัวสมบูรณ์โครงสร้างคงที่ก่อนถึงจะกลับไป พูดเรื่องม้าอีกนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็พยายามที่จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ